สวัสดีตอนห้าโมงเย็นค่ะวันนี้ใครไปเที่ยวไหนบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับกระเป๋าสีแดงนะคะ ที่เป็นแก้วโกโก้ร้อนนั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากเขาแจกตั้ง สองหมื่นชิ้นบอกเลยว่าคนก็เล่นน้อยนะคะของก็ออกช้าอีกน้องๆหลายคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะแถมวิธีทำก็ง่ายง่ายเดี๋ยวพาไปดูกันซึ่งพี่จะเล่นให้น้องๆดูยันจบแล้วก็ได้ของเลยนะคะ ว่าทำยังไงบ้างข่าว map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งแนะนำให้น้องๆนะคะเลือกเซิร์ฟที่มัน ping น้อยๆนะคะเพราะในมือถือเนี่ยมันโคตร lag เลยนะคะ เลือก ping น้อยๆก่อนเข้าไปนะ quest แรกเนี่ยคือน้องๆเนี่ยจะต้องเล่นเทนนิสนะคะ ไม่จำเป็นต้องเล่นชนะก็ได้ทั้งหมด สาม ครั้งจากนั้นน้องๆจะต้องเล่นมินิเกมให้ได้สกอร์ สามร้อยห้าสิบ คะแนนแล้วอยู่ใน map เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ให้น้องๆมาด้านขวามือนะคะ จะเห็นไอ้แดงๆอยู่ตรงนี้นะคะ กระโดดไปปึ้งนะคะเขาจะพาเราไปเล่นมินิเกมที่ทำสกอร์ สามร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ เข้ามาที่ประตูตรงนี้ได้เลยนะคะเขาจะพาเราไปเล่นมินิเกมที่ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ดูว่าด้านซ้ายของเราเนี่ยเขาให้เราทำเมนูอะไรนะคะ เราก็ทำตามเขาไปนะคะน้องๆแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าแค่นี้เองค่ะ บอกเลยว่าง่ายมากพี่แป้งทำแค่ครั้งเดียวนะคะ พี่ก็ได้คะแนนมา สี่ร้อยแปดสิบ คะแนน ซึ่งเราจะผ่าน quest ที่ สอง แล้ว quest ที่ สาม ก็คืออยู่ใน map สิบห้า นาทีเนาะ จากนั้นพอน้องๆนะคะทำตรงนี้เสร็จแล้วที่เป็นมินิเกมเสิร์ฟอาหารน้องๆมาที่สนามเทนนิสตรงกลางอันใหญ่ๆก็ได้นะคะแล้วน้องก็เข้าไปตีเทนนิสกับเขานั่นเองซึ่งน้องๆไม่จำเป็นที่จะต้องตีชนะก็ได้นะคะเพียงแค่น้องๆเสิร์ฟแล้วก็ไม่ต้องรับลูกนะคะทำแบบนี้ไปทั้งหมด สาม ครั้งนะคะเพราะหากน้องๆรับลูกมันจะโต้กันไปโต้กันมานานเนาะสมมติเราปล่อยให้ลูกเราไหลไปเรื่อยๆเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องตีกลับเนี่ยมันจะแป๊บเดียวเท่านั้น จากนั้นฟังที่พี่แป้งชมพูดให้ดีนะคะน้องๆข้างบนมันจะมีเวลานับถอยหลัง cooldown นะคะน้องๆสามารถมากด restock ได้ตอนเวลาสองทุ่มของทุกวันนะคะ กดตัว E นะคะ แล้วก็รับของฟรีชิ้นนี้ไปได้เลยนะคะเขาจะจำกัดวันต่อวันนะคะน้องๆวันหนึ่งอาจจะแจกประมาณ หนึ่งพัน ชิ้นหากรับวันนี้ไม่ทันก็มารับพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะเขาจะรีตั้งแต่ตอนนั้นนั่นเอง และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมเนี่ยทำเสร็จประมาณตอนสองทุ่มของเมื่อวานพอดีนะคะ ก็เลยกดรับของทันแล้วมาบอกน้องๆได้ว่าเขารีตอนกี่โมงซึ่งน้องๆไม่ต้องห่วงนะคะว่าของมันจะหมดแล้วนะคะพอกดไม่ได้เพราะของมันยังเหลือเยอะมันแจกวันละพันเนี่ยน้องๆทำไปเลยประมาณ สิบหก วันนะคะ ก็ยังมีของให้น้องๆสามารถกดรับได้อยู่ค่ะ